เห็นไหมพี่น้อง คนที่ตายไปแล้วที่เป็นคริสเตียน เมื่อพระเยซูมาศพของเขาที่มันเปื่อยไปแล้วมันจะกลับไปมันจะฟื้นขึ้นมาใหม่เป็นร่างกายทิพย์เหาะขึ้นไปพบดวงวิญญาณที่รออยู่บนสวรรค์และพวกเราทั้งหลายที่ยังไม่ตาย ทำงานอยู่ก็จะ ร่างกายก็จะถูกเปลี่ยนเป็นร่างกายที่เหาะขึ้นสวรรค์ขับรถอยู่ดีๆร่างกายเปลี่ยนใหม่ถูกยกขึ้นสวรรค์ทีนี้หลักรถก็ชนกันระเนระนาดเลยเพราะฉะนั้นตอนพระเยซูมารับคริสเตียนขึ้นสวรรค์โลกนี้จะปั่นป่วนรถจะเกิดอุบัติเหตุชนกันมานึงทึกใช่ไหมคะเพราะว่าคริสเตียนถูกรับขึ้นสวรรค์แล้วนี่มันจะเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยเยอะมากในโลกใบนี้ เป็นเหมือนนรกบนดินเลยแล้วมารซาตานที่ครอบงำมนุษย์ เขาก็จะหลอกมนุษย์ที่หลงเหลืออยู่ในโลกนี้ที่ยังไม่ได้เชื่อพระเยซูว่าอุ้ยพวกคริสเตียนเนี่ย มนุษย์อวกาศมันลักมันไปฆ่ามันนี่น่ะเขาก็จะตั๋ว ว่ามียานอวกาศมีมนุษย์ต่างดาวมาขโมยชุดคริสเตียนไปเขาจะใส่ร้ายคริสเตียนแล้วเขาก็จะบอกในโลกนี้ว่า อย่าไปเชื่อพระเยซูเด้อเบิ่งที่ล่ะพวกมันเชื่อก่อนน่ะไอ้ มนุษย์ต่างดาวมาเอามันไปแล้วเอาไปฆ่าไปแกงเขาก็สิว่าเขาสิตั๋วแม่นบอก เพราะฉะนั้นต้องบอกคนข้างหลังให้ดีว่าถ้าเราหายไป ไปบอกทุกคนเลยว่าถ้ามื้อใดข่อยหายไปนะ บ่เห็นศพข่อยนะข่อยไปสวรรค์เด้อบ่แม่นมนุษย์ต่างดาวขโมยข่อยไปเด้ให้ว่าจังซี่เด้อเขาจังสิบ่ถูกหลอกเข้าใจบ่ นี่เห็นไหม เรากำลังอยู่เกือบจะถึงตรงนี้ถ้าเราเชื่อพระเยซูเราก็ถูกรับไปอยู่บนสวรรค์ ส่วนคนไม่เชื่อนี่จะถูกทิ้งไว้ในโลกที่เป็นเหมือนนรกบนดินจะเจอสงครามสุดท้ายจะถูกบังคับให้รับเครื่องหมายมาร666ที่หน้าผากและที่มือขวาเพื่อรับไปจะได้ไปซื้อของได้เพราะมันจะไม่มีเงินใช้แล้วเขาจะสแกนในมือขวาและหน้าผาก ถ้าใครไปรับเครื่องหมายก็ตกเป็นทาสมารซาตานไปอยู่ในนรกกับมาร แต่ถ้าใครกลับใจปฏิเสธเครื่องหมายมารเชื่อพระเยซูยอมตาย เพื่อพระเยซูยอมตายแล้วก็จะได้ขึ้นสวรรค์อยู่ แล้วมันจะมีบางคนที่แบบปฏิเสธเครื่องหมายแล้วไม่ได้ขึ้นสวรรค์แต่ต้องยอมตาย เขาจะถูกฆ่าตาย ต้องแบบใจกล้าสุดๆตายเป็นตายอย่างเงี้ย ถึงจะได้ขึ้นสวรรค์ นะคะ แต่เราอย่าถูกเราต้องเชื่อจริงๆตอนนี้เพื่อที่จะได้ไปสวรรค์แบบไม่ต้องมาเจอความทุกข์ทรมานนะคะ โอเคจบแล้ว แล้วล่ะลูกแล้วล่ะ อ่ะ เอาปรบมือขอบคุณพระเจ้า ฟังแล้ว รู้สึกอยากจะเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าไหมพี่น้อง ใครฟังแล้วรู้สึกว่ามันเล่นๆไม่ได้แล้วมาเชื่อพระเยซูต้องเชื่อจริงๆยกมือขึ้นค่ะ ขอบคุณพระเจ้าเพราะอะไรรู้ไหมถ้าพี่น้องมานั่งอยู่แบบนี้นะ หลายอาทิตย์แล้วมาโบสถ์นี้ก็มาหลายครั้งแล้วแต่สุดท้ายไม่ได้ไปสวรรค์แล้วพระเยซูก็จะพิพากษาเราเจ้าไปโบสถ์ไม่รู้กี่ครั้งเจ้าติดป้ายพระเยซูบนรถตุ๊กๆเจ้าอ่ะทำไมเจ้าไม่เชื่อพระเยซู พระเยซูบอกว่าผู้ที่ได้ยินข่าวประเสริฐได้เห็นกับตาแล้วยังไม่เชื่อเนี่ยโทษหนักกว่าคนที่ยังไม่ได้ยินเข้าใจไหมคะ คนที่ได้ยินข่าวประเสริฐได้เห็นกับตาแถมยังติดป้ายเนี่ยถ้าวันหนึ่งแบบว่าไม่เชื่อพระเจ้าอ่ะแล้วไปตกนรกเนี่ยจะมีโทษหนักกว่าคนที่เขาไม่เคยได้ยินข่าวประเสริฐ คนที่ไม่ได้ยินข่าวประเสริฐไม่ได้รับเชื่อพระเยซูเขาก็จะตกนรกแต่โทษของเขาจะเบากว่าเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้น พระเจ้า ให้โอกาสเรา เลือกเรามาได้ยินข่าวประเสริฐเราต้องอย่าเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เราต้องเห็นคุณค่าของข่าวประเสริฐเห็นคุณค่าของสวรรค์เห็นคุณค่าของพระเยซูโดยการเอาจริงเอาจัง แต่มันจะมีอุปสรรคพระเจ้าบอกว่า ถ้าใครอดทนจนถึงที่สุดไม่ยอมเลิกเชื่อพระเยซูเราจะได้บำเหน็จในสวรรค์ เราจะไปสวรรค์แบบมีรางวัลมากมาย เราจะไปครอบครองโลกใหม่ที่เป็นเหมือน สวรรค์บนดินนะคะพระเจ้าจะสวมมงกุฎให้เรา นะคะที่เรามีชัยชนะเหนือการข่มเหงนะคะโอเคให้เรายกมือขึ้นสวรรค์เราจะอธิษฐานด้วยกันนะคะ สั้นๆนะยกมือขึ้นสวรรค์น้องธันวาด้วย พระเยซู ลูกตัดสินใจ
ลูกตัดสินใจ
จะเอาจริงเอาจัง
จะเอาจริงเอาจัง
ในการเชื่อฟังพระองค์
ในการเชื่อฟัง
ในการเดินในทางของพระองค์
ในการเดินทาง
เพราะลูกรู้ว่า
ลูกรู้ว่า
พระองค์เป็นทางเดียวเท่านั้น
พระองค์เป็นทางเดียว
ที่จะพาลูกไปสวรรค์
ที่จะพาลูกไปสวรรค์
ลูกขอพระวิญญาณบริสุทธิ์
ขอพระวิญญาณ
เสริมกำลังลูก
เสริมกำลัง
ประทานความเชื่อที่ขาดอยู่
ประทานความเชื่อ
ประทานความหวังใจ
ประทานความ
ฤทธิเดช การช่วยเหลือทุกอย่าง
การช่วยเหลือ
ที่จะทำให้ลูกเข้มแข็ง
ที่จะทำให้ลูกเข้มแข็ง
จนถึงวันสุดท้าย
จนถึงวันสุดท้าย
และลูกอธิษฐานเผื่อ
และลูกอธิษฐาน
คนที่ลูกรัก
คนที่ลูกรัก
ให้เขามาเชื่อในพระองค์
ให้เขามาเชื่อในพระองค์
ได้ไปสวรรค์กับลูก
และไปสวรรค์
ลูกอธิษฐาน
ลูกอธิษฐาน
ขอมอบชีวิตตัวเอง
ขอมอบชีวิตตัวเอง
และครอบครัว
และครอบครัว
ไว้ในมือของพระองค์
ไว้ที่มือ
ขอพระองค์ช่วยเหลือลูก
ขอพระองค์ช่วยเหลือลูกในทุกสิ่ง
ในทุกสิ่ง ลูกอธิษฐาน
ลูกอธิษฐาน
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
อาเมนให้เราปรบมือขอบคุณพระเจ้าค่ะ